สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะมินอยู่ที่โรงเรียนบุญยรักษ์นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราอยู่ที่ซุ้มของปลาน้อยหลากสีนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปรู้จักท่านนายกสมาคมปลาหางนกยูงประเทศไทยกันนะคะ นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องมีน
ค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวหน่อยนะคะ
ครับผมณัฐพลครับนายกสมาคมปลาหางนกยูงประเทศไทย
ค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยเรามาทำกิจกรรมเรื่องของการให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการวิธีการเลี้ยงปลาสวยงามนะครับที่โรงเรียนอนุบาลบุญยรักษ์
ค่ะเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันนะคะ
ครับ
ว่าจะได้ความรู้แล้วก็ความสนุกแค่ไหนกันนะคะ
ครับ
อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
อันนี้เป็นแพลตินัมนะครับแต่เราจะดูเรื่องของสายพันธุ์เนี่ยเราจะดูจากลักษณะของลำตัวกลางตัวหางนะฮะอันนี้หัวเป็นแพลตินัมนะครับมันคือลักษณะสีที่เงาวาวนะครับมันจะเป็นออกสีเงินสีน้ำเงินสีขาวนะครับมันเรียกว่าแพลตินัมทักซิโดเนี่ยมันคือเหมือนใส่สูทตรงข้อกลางตัวเนี่ยเป็นสีดำจะเป็นข้อที่ตัดตั้งแต่ส่วนกลางของหัวจนถึงโคนของหางนะฮะอันนี้จะเป็นทักซิโดส่วนหางเนี่ยถ้าเป็นสีอะไรเราจะเรียกสีตามนั้น
อ๋อ
นะครับหางตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเราก็จะเรียกว่า blue tail เราก็จะเรียกว่า platinum tuxedo blue tail
โอเค อย่างตัวนี้ล่ะค่ะ
ตัวนี้นะครับอันนี้ถ้าเกิดดูจากลักษณะของหัวลำตัวและหางมันเนี่ยจะเรียกว่า platinum tuxedo red tail เพราะว่ามีความต่างกับตัวเมื่อกี้คือหางตัวนี้เป็นสีแดง
อืม
ปุ๊บเราก็จะสอบถามกันนะครับเรื่องของใครเคยเลี้ยงปลาใครไม่เคยเลี้ยงปลาอะไรยังไงเสร็จแล้วเราก็จะแนะนำเรื่องของ
ส่วนประกอบลักษณะ
ลักษณะองค์ประกอบของตัวปลาเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเล่านิทานกับน้องนะครับเป็นนิทานเรื่องของปลาหางนกยูงโดยที่โรงเรียนนี้เพราะว่านิทานจะเป็นนิทานปลายเปิดพอจากส่วนนิทานเนี่ยเราก็จะแจกปลาซึ่งในนิทานเนี่ยมันจะมีนัยยะในการเรื่องของการเอาปลาแจกให้น้องอยู่แล้ว
อ๋อ มาโชว์หางปลาให้วิทยากรสิ นั่งกรุ๊ปละกี่คนดีนะ
ใครรู้จักปลาอยู่แล้วบ้าง
ยกมือ
ยกมือที่ครับยกมือ คนแรกที่ยกมือนะครับขอชี้เลย ชื่ออะไรครับ
ตินตินครับ
น้องตินติน น้องตินตินตอบได้พี่มีรางวัลให้
ตินตินขึ้นเลย ตอบกับพ่อปอนะ
อันนี้ปลาอะไรครับ ปลาน้อยหลากสี
โอ้ เชิญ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  มีรางวัลด้วย ตินมาลงมาน่ารักมาก มาหน่อยโอ้หมวกนี่รู้สึกว่าจะใหญ่ดีมากเลย
ตัวนี้นะครับเฉลยก่อนคือปลาทองครับรู้จักปลาทองกันไหมครับ รู้จัก ปลาหางนกยูงใช่ไหม อันนี้ก็เป็นหางนกยูงเหมือนกัน อันนี้ตัวผู้ ปลาหางนกยูงผู้ชาย นะครับอันนี้ปลาหางนกยูงผู้หญิง เราจะมาร่วมเล่านิทานกันตัวนี้ชื่ออะไรกันดีเดี๋ยวยกมือนะครับใครตอบได้ยกมือไม่ตอบได้ตั้งชื่อปลาตัวนี้ชื่ออะไรดีครับ
ตินตินตั้งชื่ออะไรลูกชื่ออะไรครับ
น้องไอรอนแมนนะฮะ
โอ้ย
ตบมือให้ตินตินเลยครับตัวต่อมาครับตัวเมีย
ตัวเมียตัวเมีย
ให้น้องผู้หญิง
ชื่ออะไรดีคะ
เอลซ่า
การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว <laughs> มีไอรอนหนึ่งตัว <laughs> ไอรอนเนี่ยจะต้องไปหาอาหาร2 3
ยกมือ
เอาคนนี้คนแรกเลยน้องชื่ออะไรมาเจอ
ทะเลกับแม่น้ำ
อาหารยุงไปไหนไปหาข้าวไปหาอาหารกินที่ไหน ทะเล ตบมือให้น้องหน่อยครับ โอเคไม่ได้นะครับ เป็นปลาน้ำจืดต้องไปกินที่แม่น้ำ
ไปที่แม่น้ำนะลูก ไปที่แม่น้ำนะ
รู้ไหมว่าปลาที่เราได้ไปเป็นลูกของไอรอนกับเอลซ่า นะให้ตั้งชื่อลูกปลาตัวเองว่าปลาตัวเองชื่ออะไรบ้าง เริ่มจากคนแรกก่อน
ติ๊กตอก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  ตั้งมาสองชื่อนะครับเด็กๆตั้งชื่อสิ
อันนี้ชื่ออะไรคะ ได้ชื่อ
เอายังครับทุกคนพร้อมยังครับจะสุ่มเรียกถามแล้วนะฮะ
เด็กๆพร้อมหรือยังเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังคุณพร้อมยัง
พร้อมไหมใครพร้อมแล้วยกมือ
ใครพร้อมแล้วยกมือ
ใครได้แล้วบ้าง
โอ้โห
ใครตั้งชื่อปลาได้อีกแล้วบ้าง
ซัมเมอร์ซัมเมอร์ตั้งได้ยังชื่ออะไรลูก
อะไรนะเมื่อกี้ที่บอกพี่ลิลลี่กับเอลซี่ลิลลี่กับเอลซี่
ทำให้ได้ด้วยนะ
เด็กๆได้ปลาหางนกยุงนะเด็กๆอย่าเขย่านะลูกสงสารนะ อย่าแกล้งน้องเขานะ
สนุกไหมครับ
สนุกไหมครับ
สนุกเหรอ
สนุกเราได้ความรู้ด้วยใช่ไหมลูก
คำถามพิเศษสำหรับคนที่จะได้ปลาหางนกยุงถุงที่สอง อันนี้ปลาอะไรครับ
ปลานีโม่
โอ้ย เราไม่ยกมือ ให้ คำถามนี้จะยากมากครับ ทุกคนต้องตั้งใจฟังนะคราวนี้ให้สองถุงเลย ให้คนละสองถุงเลยนะ พี่คนนี้ชื่ออะไร
ใครจำได้ไหม
ใครจำได้ไหม
พี่ลี
โอ้โห
ซัมเมอร์ กลุ่มที่3แล้ว
โอ้โห เธอจะเอาไปเลี้ยงที่ไหนอะที่บ้าน
เด็กๆฟังนะ อยู่ข้างหน้าไป รถบัส รถบัสไป
รู้ไหม
ไปกระจก
ให้อาหารมีคนตอบได้หนึ่งละทำอะไรอีกทำอะไรอีกให้อากาศลอดผ่าน
ให้ปลาหายใจได้ ปลาหายใจได้
โต๊ะไหนที่ยังไม่ได้เอาฝาออกครับเปิดฝาออกก่อนเลยครับ
เปิดฝาเลย
เปิดฝาออกเสร็จแล้วย้ายเอาไปไว้โต๊ะอื่น อันนี้สีอะไรครับ
สีส้มโอ้
อันนี้สีอะไรครับ
สีเขียว 5 6 7 8 9 10
ไหนกลุ่มที่สองครับไปที่ไปแล้วมานี่
เหลือสองนะไปเอา มา ค่อยๆนะ ช่วยกันจัด คุณครับ ครับสำหรับปลานี่มีให้กับคุณครูบ้างไหมครับ
เอาไปเลยครับอันนี้ที่เตรียมมาถูก
ผู้ปกครองก็เหมือนสนใจอะครับ เราไปต่อยอดนะครับแล้วก็ไปใส่น้ำนะครับตกแต่งให้สวยงามนะครับขอบคุณครับ